สวัสดีค่ะ พี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักน่ารักนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของผ้าไหมนะคะ ซึ่งเป็นผ้าไหมของบ้านแจ็คเอง พอดีว่า เอ่อ แจ็คอะมีโอกาสได้ไปเที่ยวเล่นบ้านญาติๆเนาะใช่ไหมคะ เที่ยวเล่นไปแล้วก็ ก็ไปเห็นแกนั่งทอผ้าบ้าง หรือ เอาผ้าไหมมาดู และพร้อมทั้งเกิดไอเดียนะคะ เนื่องจากว่าแจ็คก็ยังไม่มีคลิปอะไรที่จะลงในช่องของตัวเองด้วยอะค่ะ ไอเดียก็เลยบรรเจิดนะคะ ก็เลยขอยืมผ้าถุงของคุณป้าแถวบ้านนะคะ มาลองจัดทำคลิปโดยตัวเองน่ะ เป็นนางแบบเองนะคะ <laughs> ก็เข้าใจนะคะว่าจริงๆนางแบบอาจจะต้องหุ่นดีใช่ไหมคะ แต่อวบนิดนึงคงไม่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ชมผ้าไหมไปก่อนนะคะ จริงๆแล้วผ้าไหมตัวนี้เป็นไหมสามตะกอนนะคะ เป็นสามตะกอนมีเชิงบนกับเชิงล่าง เอ่อ สีที่นำมาเป็นลาย คือจะไม่เข้าใจว่าชื่อลายอะไรนะคะ ป้าแกก็จำไม่ได้ว่าเป็นชื่ออะไรอะ ลายอะไรอะนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าก็มีเหลืองเขียวแดงอยู่ในนี้ค่ะ แต่อยู่ที่ความชอบนะคะ ว่าจะชอบลายแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ ของ ของพี่ๆที่จะดูหรือว่า อ่า ทุกท่านที่ดูกันนะว่า ว่าลายไหนที่ถูกใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ คือไอเดียแล้วก็ได้มาลองทำไอเดียแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็ จริงๆผ้าก็ดูดีนะคะ ขอเป็นนางแบบจำเป็นไปก่อนนะคะ พี่อย่าเพิ่งเบื่อๆกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ <laughs> ก็สนุกดีไหมคะ สนุกกันกับแจ็คด้วยนะคะ โดยปกติแล้วอะนะคะ เนื่องจากเป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะคะ บ้านของแจ็คอะ แจ็ค กำลังคิดอยู่ในใจว่าจะต้องมีหลายหลายครอบครัวนะคะ ที่มีผ้าไหมเก่าๆมากอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีหรืออะไรเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสมัยปู่ย่าตายายนะคะ ที่ ที่ ที่ผ่านมาหลายๆ หลายๆชั่วคนนะคะ ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นทำผ้าไหมกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีการอนุรักษ์โดยการเลี้ยงไหมหรือว่าสาวไหม ออกมา เหมือนเดิมตามบรรพบุรุษอะนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปแจ็คจะ เอ่อ โชว์เกี่ยวกับการสาวไหมนะคะ ในหมู่บ้านที่แจ็คไปถ่ายมานะคะ ที่กำลังเป็นการสาวไหมนั่งสาวไหมอยู่อะค่ะ ซึ่งเป็น เอ่อ พี่สาวของแจ็คเองนะคะ ก็ยังมีการสาวไหมอยู่นะคะ แล้วก็ มีการเอ่อหลายขั้นตอนนะคะ แต่ว่าจะเพิ่งจะถ่ายได้คลิปในการสาวสาวไหมอะนะคะ ก็เลยนำมาโชว์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะได้มาชมได้นำโชว์อีก อีกเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่การเลี้ยงไหมอย่างเงี้ยค่ะ ลองชมนะคะ คราวหน้านะคะ ค่ะ แล้วก็จากนี้นะคะก็ขอ ขอพี่ๆชมคลิปกับนางแบบจำเป็นไปก่อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ บางทีอาจจะมีลายใดลายหนึ่งที่พี่ๆชอบอยู่ในใจก็ได้มั้งคะ ก็ไหมบ้านนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชมกับแจ็คไปเลยนะคะ ดูเพลินๆนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินควบคู่กับเพลงเพราะๆนะคะ อาจจะทำให้ เพลิดเพลินใจได้ก็ได้นะคะ ผ้าที่แจ็คนำมาใส่นี้นะคะ ก็พอหลังจากได้จากป้ามาแจ็คก็เอามาลอง เอ่อ มาลองทำคลิปดูนะคะ ก็ เอ่อ ยังไม่ได้ลองอาบน้ำยาหรือว่ายังไม่ได้ เอ่อ เย็บเก็บริมอะไรเลยนะคะ เพียงแค่เอามาใส่แล้วก็ลอง ลอง เอ่อ จับเนื้อผ้าดูนะคะ ก็จริงๆเนื้อผ้าก็หนานะคะ เป็นสามตะกอค่ะ แล้วก็ถ้าผ่านการอาบน้ำยาแล้วจะจะนิ่มนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลายก็สวยด้วยนะคะ <laughs> ชม ชมผ้าไหมของหมู่บ้านตัวเองค่ะ ค่ะ น่าจะมีอีกหลายแบบหลายชนิดนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งแจ็คเองก็ เดี๋ยวประมาณหลังจากนี้เป็นต้นไปก็น่าจะมี ลองลองหาดูอะค่ะ กับป้าๆหรือว่ายายๆที่ ที่แจ็คคิดว่าน่าจะมีผ้าไหมอยู่เยอะอะค่ะ เดี๋ยวจะลองนำมาลองใส่ แล้วก็อยากให้ พี่ๆหรือว่า เพื่อนๆที่ที่ชอบเป็นผ้าไหมอยู่ในใจอยู่แล้วอะค่ะ ลองมาชมดูอย่างนี้ใช่ไหมคะ เผื่อว่าจะได้รู้จักกับผ้าไหมของบ้านปรีงนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะคะ เผื่อจะได้ลองเอ่อนำไปช่วย แนะนำอย่างเงี้ยค่ะ ว่าบ้านปรีง ก็มีผ้าไหมที่สวยงามเหมือนกันนะคะ นะคะ อย่าลืมนะคะ ชมคลิปด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้แจ็คด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อยากได้กำลังใจแล้วก็ฝากชมคลิปแจ็คให้ให้จบด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เป็นกำลังใจให้แจ็คนะคะ กำลังจะคิดว่านะคะ เดี๋ยวคราวต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้ามีป้าๆหรือว่ายายฝากผ้าไหม ที่เก็บไว้นานๆนะคะ ว่าอยากจะขายอย่างเงี้ยค่ะ แจ็คอาจจะนำมาเสนอขายในช่องของแจ็คเนี้ยค่ะ ก็ ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องของแจ็คด้วย เผื่อว่าจะได้ช่วยเหลือทางคุณป้าคุณยายที่อยากจะขายผ้าไหมนะคะ นะคะ จะได้ช่วย คนที่บ้านของแจ็คด้วยอะค่ะ ก็ อย่างที่บอกว่าผ้าไหมก็สวยอะนะคะ ก็คงไม่แพ้จากจังหวัดอื่นหรือว่าของบ้านอื่นเหมือนกันนะคะ นะคะ ฝากด้วยนะคะ คราวหน้าก่อนนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งจะคิดว่าจะจะไปลองหัดใส่ผ้าถุงนะคะ ที่แบบมีการใส่ผ้าถุงแบบหลายแบบใช่ไหมคะ อย่างใส่หัวรัดสิ้นเอย หรือว่าวิธีการใส่ผ้าถุงที่ ที่จะมีหลายๆแบบอะนะคะ เผื่อจะได้มาใส่แล้วก็ แล้วก็ได้โชว์ผ้าถุงที่เราจะได้ขายด้วยอะค่ะ เพราะว่าการใส่ผ้าถุงบางทีอาจจะทำให้เห็นความชัดเจนเวลาใส่กับเรือนร่างแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ สีหรือว่าลายของผ้าถุงจะออกยังไงเนี่ย น่าจะเป็นไปได้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะลอง หัด ใส่ผ้าถุงหลายๆแบบดูค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ลายนี้พอที่จะถูกใจบ้างไหมคะ เป็นลายพื้นน่าจะเป็นออกม่วงๆอ่ะนะคะ แล้วก็มีแซมเป็น เหลืองกับแดงค่ะ มีเขียวบ้าง นะคะ แล้วเชิงก็จะมีเป็นเชิงบนกับเชิงล่างนะคะ ผืนนี้ ก็พอใช้ได้ค่ะ และก็ลายนี้นะคะ ภาษาเขมร เอ่อ จะเรียกว่าเป็นสปดปรอนะคะ ความหมายก็คือเป็นผ้าถุงสำหรับผู้ชายนะคะ เอ่อ ตัวนี้จะมีเป็นเชิงล่างแล้วก็เชิงบนนะคะ มีปกติลายแบบนี้อย่างที่บอกว่าจะเป็นของผู้ชายใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะใส่ไม่ได้นะคะ ผู้หญิงก็คือใส่ได้เหมือนกัน แต่โดยมากเนี่ยทางฝั่งทางบ้านแจ็คหรือว่าทางฝั่งเขมรเราเนี่ยจะเรียกลายแบบนี้ว่าลาย ผู้ชายค่ะ สำหรับผู้ชายนะคะ ก็ดูสวยงามเหมือนกันนะคะ เป็นสีทอง สีทองแล้วก็ เอ่อ ตรงเชิงจะเป็นแดง แล้วก็ เอ่อ เป็นสีเม็ดมะขาม ก็ เป็นสีทองดีเหมือนกันนะคะ ลายสวยดีเหมือนกันค่ะ ก็อยู่ที่ความชอบอีกทีนึงนะคะว่า เอ่อ จะชอบลายแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่แน่ว่าบางทีแล้วลายที่แจ็คโชว์อาจจะถูกใจพี่ๆหรือว่าท่านที่ได้ชมคลิป อ่า สักลายหรือว่าสักสองลายอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่นี่ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นผ้าของ เอ่อ การทอของทางบ้านแจ็คเองอะนะคะ ก็เลย พอดีนึกได้ที่อยากจะทำคลิปอะค่ะ เพื่อนำเสนอผ้าของบ้านของตัวเองบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะลองทำดูเผื่อว่า เอ่อ ฝีมือของบ้านแจ็คเองน่ะจะถูกใจของพี่ๆหรือว่าท่านที่ได้รับชมคลิปบ้างอย่างเงี้ยค่ะ จะได้สามารถที่จะช่วยเหลือทางบ้าน เอ่อ หมู่บ้านเราได้บ้างเงี้ยค่ะ ค่ะ และจากนี้ไปนะคะ แจ็คก็คงจะมีคลิป เอ่อ เป็นผ้าไหมของทางบ้านแจ็คอะ เอ่อ นำเสนอบ่อยๆอะนะคะ แล้วก็มีความคาดหวังว่า เอ่อ คลิปที่แจ็คจะทำมาต่อเนื่องเนี้ยจะถูกใจสำหรับพี่ๆหรือว่าท่านที่ได้รับชมคลิปอะนะคะ เกี่ยวกับผ้าไหมของทางบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไงก็รบกวนสนับสนุนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามแล้วก็ให้คำแนะนำแจ็คด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคำแนะนำค่ะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่แจ็คดีใจที่สุดเลยนะคะ ถ้าได้รับคำแนะนำ ส่วนนี้ก็คือคุณป้านะคะ ที่แจ็คได้แจ้งก่อนหน้านี้ว่าแจ็คจะนำคลิปที่คุณป้าทำการสาวไหมอะนะคะ เอ่อ เพราะว่าทางบ้านยังมีการสาวไหมเลี้ยงไหมแล้วก็ เอ่อ สาวไหมแบบนี้นะคะ มีอยู่ ส่วนใหญ่อะค่ะทำอยู่นะคะ เลี้ยง เลี้ยงไหมปลูกหม่อนเนี้ยค่ะ เป็น เป็น เป็นขั้น ขั้น เป็นขั้นๆของวิธีการของการทำผ้าไหมเนี่ยค่ะ ยังมีอยู่ตลอดนะคะ ก็อยากจะ ให้ดูนะคะ เผื่อว่าจะเป็น เอ่อ เป็นเพลินตาเพลินใจชีวิตแบบ แบบ บ้านนอกเรานะคะ ใช้ชีวิตกันอย่างนี้แบบนี้ค่ะนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นกี่ที่กำลังทอมือนะคะ ทอผ้าไหมอยู่พอดีเลย แต่ก็เลยถ่าย คลิปออกมานะคะ ก็ลองดูนะคะ เป็นกี่โบราณนะคะ ที่กำลังทอ แต่ว่าเจ้าของยังไม่ได้ทอค่ะ พอดีว่างอยู่ก็เลยไปถ่ายเป็นคลิปไว้นะคะ นี่คือกี่โบราณนะคะ ทอแบบมือ ก็ทอไม่ได้เร็วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับ ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนะคะ ที่เสียสละเวลามารับชมคลิปของแจ็คในครั้งนี้นะคะ แล้วอยากจะ ช่วยรบกวนว่าถ้ามีคลิปหน้าของแจ็คต่อไปอะนะคะ ช่วยดูคลิปแล้วก็ให้กำลังใจแจ็คด้วยนะคะ ขอบคุณอย่างมากค่ะ ขอบคุณอย่างที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ